ใส่ล่ะแนวสิให้ข้ากินน่ะ ได้ ถ้าบ่ถืกใจข้าสิจกกินตับเจ้า เอานี่ ไส้ตัวนี้แหม เฮ้ย ข้าอยากกินไส้ โอ้ย มันดิบ ปอบยุคใหม่บ่กินดิบ ปอบต้องการกินสุก หยุด นั่นไผนั่นน่ะ ผีปอบ รู้จักบ่ เอ้า แถวนี้มีผีปอบอยู่ติ มี เจ้าอยาก ข้าหิว ข้ากำลังสิหากินตับกินไส้ แถวนี้เจอแล้วเจ้าแล้ว เสร็จข้าแท้ๆ เดี๋ยว อย่าฟ้าวกิน มีแนวให้กินอยู่ กินได้บ่เนี่ย เจ้าอยากหา ตอนนี้ข้ากินได้หมด ว่าแต่มีแนวให้ข้ากิน มีแนวให้กินอยู่แล้ว แนวเจ้ามักเลยล่ะ มาเบิ่งเนี่ย ได้ ถ้าบ่ถืกใจข้าสิจกกินตับเจ้า เอานี่ ไส้ ไส้สดๆ นี่ เอาไปกิน ไส้ตัวนี้แหม เฮ้ย ข้าอยากกินไส้ โอ้ย มันดิบ ปอบยุคใหม่บ่กินดิบ ปอบต้องการกินสุก คันจั่งซั้นเจ้าก็ไปดังไฟเฮ็ดกินเอง บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้เจ้ากินหรอก พุ้นน่ะ เตาอะ ข่อยสิหนี ข่อยบ่อยู่ ข่อยย้านผีปอบ ได้ ข้าสิเฮ็ดกินเอง ไส้ แต่ข้าบ่กินดิบ ข้าต้องกินสุก ปอบยุคใหม่กินสุก โอ้ย มาเฮ็ดยากแท้น้อ กินปอบยุคใหม่ ปอบยุคใหม่บ่กินดิบ ต้องดังไฟ ต้องดังไฟ เจ้าของบ้านบ่อยู่ โอ้ย ควันเข้าตาผีปอบ ควันเข้าตาผีปอบ โอ้ย มันกินยากแท้น้อ คันกินดิบก็บ่กิน <laughs> ย่าง ย่างไส้ ย่างไส้ ปอบสิกินไส้สุก <laughs> แล้ว สุกแล้วไปกินกัน ไปกิน หิว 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 กินน้ำก่อน หนีเด้อแมว ก็จะกินตกตับเจ้าเด้ หนีตกตับเจ้าเด้ บ่ต้อง บ่ต้องยุ่ง ของข้าเด้นี่ โอ้ย เป็นตาแซ่บ แซ่บ แซ่บ ย่างไส้ ผีปอบเป็นคนย่าง แซ่บ งาม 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 ตั้งแต่ตัวผีปอบบอก ผีปอบให้กินเอง ย่างไส้สูตรผีปอบให้กินเอง แซ่บ